ไม่ใช่การเต้น
ไม่จริงไอ้บอมมึงรับหลังมึงด่าคนเนี้ยชื่อแฟงแน่เลยกูเคยได้ยินมึงรับหลังมึงด่ากูฟังตลอดเลย
เอ้าเอ้า ได้ได้พี่มาร์คได้
ไปบอก
เอา
ไอ้มาร์ค
ไปเรียน
พี่แฟง
มันหล่อจังวะ
กูเห็นมึงด่า
มาร์คหล่อจังวะ
อะไรนะ
ดูท่าดิโอ้นอนยังไงอะนอนอย่างนี้เหรอปกติอะ
อุ้ยพี่แฟงสวัสดีครับ
ฮัลโหล พี่เล่นเกมอยู่อ่ะ
อุ้ย
เล่นเกมอยู่
เกมอะไรพี่
สวัสดีครับแฟง
เห็นอยู่ใช่เกมมันอะใช่เกมมันอะแว่นมาตะท้อน
พับจีครับ นะ เกมครับเกม
<laughs> ไม่แว่นมาตะท้อนพี่แฟง ชัดมาก
เหรอ
เฮ้ยเนี่ยใครมาเนี่ยแพนลี่แพนลี่เนี่ยใครมา
เอ้ยพี่มิว ไม่นะ ในนี้ไม่มีถาปัดนะในนี้มีแต่วิทย์วะ
เฮ้ย
มันชวนมาได้5 คนมาเนี่ย
ไหนลองไง
กดมาสัก10 คน
ผู้รับ
บ้ามันได้
โอ้ เอาจริงมันได้48คนนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ฮะ
บ้าเอาดี
มาเนี่ย
เมื่อกี้มึงบอก 40อยู่เลย
ไม่ <laughs> พูดไปมั่วไปหมดอ่ะจริง
เอ้ยเหงากันเนาะมาไลฟ์กันเนี่ยฮะ
ๆพี่เด็กเหงา
ไอเนี่ยไอ
น่าจะ
ปะครับ
ตัวเนี่ย ป่าพร้อมอ่ะ
ฮะ
ป่าพร้อมตัวเหงาเลย
เอ้ยป่าพอ
โอ้น้องแฟรงค์ทำไมเอามุมนั้นอ่ะโอ้ยใส่ฟิลเตอร์ อาชีก็มา
น่ารักเลยพี่แฟง
น่ารักปะพี่
ผมไม่ได้เจอพี่แฟงโคตรนานอ่ะ
จริงตั้งแต่เรียน acting
ประมาณ5 ปีแล้วป่ะพี่ที่ผมไม่ได้เจอพี่อ่ะ
ผมน่าจะ10 ปีได้พี่ว่า
เอา10 ปีแล้วเหรอ
เขาน่าจะไม่อยากเจอมึงอ่ะกูว่า
เอาแต่เรียนการแสดงว่าปีที่ อะไรนะ
เขา
ไม่ต้องพูด
น่าจะไม่อยากเจอมึงถ้าเขาบวก10
ไม่เราไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด
ปี เนี่ยเอาแล้วเนี่ยมึงเรียกเขาพี่แฟงไม่เรียกพี่มาร์คบ้างอ่ะ
<laughs> อะไรนะมาร์คเอ้ยไม่ใช่พี่มาร์ค เน็ตมันกระตุกพี่
ไม่น่าเคารพไงไม่น่าเคารพไง
ขอโทษขอโทษครับ
ทำไมอ่ะผมไม่น่าเคารพไงคุณเด็ก
เอา
ผมก็ทำตัวดีนะ
มันต้องชนะ
พี่มาร์คอายุเท่าไหร่นะครับ
เกม ชนะน่าเคารพ
ฮะ
23 ปีเนี้ย
เออเท่ากันเลย
17ครับ
อุ้ยแรงนะ
เท่ากันเหรอ
17นะ เอาพี่แฟรงค์ 17นะครับ
17 17 ครับผม
เท่าผมเลย
รุ่นเดียว
รุ่นเดียวกับผมรุ่นเดียวกับผม
เอางั้นไม่ต้องเรียกพี่ดิ
อ้าว
คือผมเกรงใจพี่แฟรงค์ไงก็ไม่กล้าไง
ไม่ใช่
พี่มาร์ค
รับหลังมึงก็ว่าเขา
พี่มาร์คอายุเท่าไหร่ ไม่ต้องพูดมาร์คไม่ต้องพูด
เนี่ยเพราะมึง
มาร์คไม่ต้องพูด
นี่
นี่
จบ
ขอโทษขอโทษพี่มาร์คขอโทษ
จบแล้ว
ขอโทษขอโทษ
ไม่ทันแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษเงาขอโทษเงาผมเกรงใจเงาพี่
มากันบาง กะบี
เดี๋ยวกูจ้างนักมวยก่อนเดี๋ยวกูจ้างนักมวยไปต่อย
เข้ามาเหอะ
นี่ไงคนนี้ไง
นี่นักมวยอ่ะบ้าๆอยู่นั่ง
ข้างล่าง
แบบไฟมืดๆอ่ะ
คุยกัน ก่อน เดี๋ยว
อะไรนะแฟง
พี่
อะไรนะอะไรนะครับ
ก่อนพี่เล่นเกมก่อนแป๊บนึง
ได้ได้ได้พี่
เอ้ยเล่นไปเลยไลฟ์อย่างนี้ก็เล่นก็ได้ไม่ต้องไปไหนหรอก
ผมอยากโดนคนที่เรียนต่อยมวยทุกวันศุกร์6 โมงเช้าต่อย
โอ้โหใครวะไม่รู้เลย
พี่แฟงครับเป็นพี่แฟงพี่แฟงจะตื่นมาเรียนมวยตอน6 โมงเช้าป่ะพี่ทุกวันศุกร์อะแบบ
อืม
พี่ฟิตป่ะ
เดี๋ยวพวกมึงรอนะเดี๋ยวมึงเจอกูนะที่กองนะเดี๋ยวกูจะ
แบบเรียนต่อยมวยทุก6 โมง
เฮ้ยไอเด็กไม่ใช่กู
กระโดดเตะสองขาเลย
ไอเด็กกูไม่ได้พูดเลยไอพร้อมคนเดียว
ฮะ อ๋อ
ไอพร้อมคนเดียวกูไม่ได้พูดเลย
โอเค
กู
ไม่แต่ขยันจริงไม่ชอบผมชอบในความมุ่งมั่นของพี่มากๆเลยแบบเรียนต่อยมวยทุก6
เออจะชมว่างั้น
โมง ชมชมรักรัก
ไอ้แม่งตอนกูบอกว่าจะต่อยแม่งชมกูเฉย
ไม่ต่อยสวยด้วยนะจังหวะแบบ yeah okay it okay it okay
It's okay เฮ้ยแต่เท่เนี่ยมึงชอบว่าอย่างเงี้ยเพื่อนกูก็เสียความมั่นใจหมด
เท่เท่เท่ แต่ดีแต่ผมชอบมาก คือพี่มีเป็นคน passion สูงไง
ใคร
ไม่เหมือน
เออ
ไม่เหมือนใครหรอก
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่มึงสื่อไปถึงใครวะ
อะไรนะ
มึงสื่อไปถึงใครอ่ะ
ทำเป็นเจาะหูทำเป็นเจาะหู
มึงสื่อไปถึงใคร
เอ้ย
ทำเป็นเจาะ
อ้าวสัตว์กูอีกแล้วเหรอ เนี่ยมึงลงใครไม่ได้มึงก็ลงกูตลอด
<laughs>
ไม่ข้างหลังข้างหลังผมไอคนนั่งตรงนู้นมาเจาะหูไอข้างหลังผมนั่งตรงนู้นอ่ะเขาเจาะหู
อ๋อ
ผมเลยว่าทำเป็นเจาะหูไง
อ๋อเงาเงาก็กูอยู่ดี
เงาเงา ไม่ใช่พี่เงาคือตัวตนหนึ่งของเรา
โอ้ย
อ๋อโอเค กู
แอมเดกเลิฟยูกะพี่เดกขอเสียงแอมเดกหน่อยดิ
แอมเบโอเค
I'm break
เย้
<laughs>
แอบเด
yeah
แอมเดก โอเค
แหมอยู่ที่กองนี่ล้อเป็นว่าเล่นเลย
นี่ดีกว่า ยิงปืนดีกว่าไปยิงปืนดีกว่า
โธ่เดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่า
เอออยากยิงปืนไปยิงปืนไหม
ไม่มีใครคำชวนแล้วแบบหายกีบ
เอาปะล่ะยิงปืนปะล่ะ
อยากยิงปืนอ่ะ
ไม่
อืม
เห็นสู้กูไม่ค่อยได้ไงกูเลยไม่ค่อยกูว่ามึงท้อกัน
เออโอ้
โอ้ย
สองตัว
แค่ปัดบอกสักคำป่ะ
อ้าวเข้าเลยไหมล่ะเข้าเกมเลยไหมล่ะ เข้าเกมเลยไหมล่ะ
เกมอะไรเล่นเกม
แค่นี้แหละ เล่นเกมก่อน เดี๋ยวไปคุยกัน
ได้พี่แฟรงค์สวัสดีครับ
เออเจอกันเจอกันบ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบายบายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่แฟรงค์
เนี่ยมีคนคอมเมนต์เนี่ย
นี่
มึงเหงาไว้พร้อม
Call of Duty เนี่ย
เขารู้ได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
คือพวกผมไม่ได้เล่นกันเลยนะจริงๆ
ใช่เหรอ
จริงๆไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลยอะเกมเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มีคนขอให้เราพูดภาษาอังกฤษว่ะมึงอยากพูดภาษาอังกฤษปะลองดูลองดู
Yeah yeah โอเค โอเค
Yeah bro ไอ้มาร์คหน้าหงอยไปเลยอ่ะ
กูไม่พูด
เออ มาร์คมาร์คโอเค you okay you okay มาร์ค
ไม่กู อะไรนะ
มาร์ค you okay?
เอาไม่โอเค
You okay?
ไม่
You can speak Korea?
ไอเอากิน เอา ได้กินข้าวแล้วอะไรนะ ถามกูกินข้าวแล้วใช่ไหม
You can speak Korea?
ไม่ใช่ไอ้ถามว่า
Yeah.
yeah
ไม่
그래
You can speak Korea?
그네 그네 그래 야 캐나도 셔무 셔무래 캔
อ๋อ กินข้าวหมูแดงเหรอ
이 ข้าวแดง yeah ข้าวแดง
Yeah.
ข้าวแคมูข้าวแคมู
คือพี่เดย์เขามีสาเอาจริงๆนะพี่มาร์คพี่เดย์เขาจะมีสาระ
ข้าวโท เอาพี่เดชจะมีสาระ
แต่ผมไม่ได้พูดอะไรต่อนะผมไม่พูดต่อ
แล้วใน
เดี๋ยวพี่เดย์เขาจะแบบพูดอังกฤษ
Channel
คุณเดชเขาถอดเสื้ออยู่ป่ะครับเนี่ย
เฮ้ย
ใส่เสื้ออยู่
เฮ้ยอ๋อเสื้อตัวโปรดเสื้อตัวโปรด
อ๋อ เสื้อตัวอ้าวนี่จะบอกว่าคุณเดชเขามีเสื้อตัวเดียวเหรอครับ
คำว่าตัวโปรดก็คือเสื้อที่เรารักไม่ได้บอกว่ามีเสื้อตัวเดียว
อ๋ออ๋อ
เป็นที่เรามีความหมายกับตัวนั้น
เนี่ย
อ่า
กูว่าไม่น่ากดยอมรับมันเลยตอนแรกกูยังไม่กดยอมรับแล้วแม่งบอกว่าไม่เน็ตผมพังเมื่อเนี่ยแม่งไม่มีใครกดยอมรับเข้ามากับผมเลย เนี่ยกูรู้ว่ากูเข้ามาไอ้ทุกโดนมึงด่า
ผมแบบ
อ๋อนี่คือไอ้พอมันไลฟ์ก่อนใช่ไหมแล้วมึงก็กด
ใคร
เออพร้อมเป็นคนไลฟ์
accept เข้ามา โอ้ยเหงาขั้นเทพเลยคนนี้ เหงาใช่ไหม
ไม่ ก็คิดถึงพี่อ่ะจริงไม่ได้เหงาเราคิดถึงพี่
อุ้ยมึงโทรมากูเฉยๆก็ได้มึงคิดถึงอ่ะ
ไม่เจอหน้าพี่
พร้อมดีๆคิดถึงใคร
อาทิตย์เดียว
ไอ้มา
พร้อมมาดีๆคิดถึงใคร คิดถึงใครเอาดีๆพร้อมคิดถึงใคร
ผมไม่เจอหน้าพี่อาทิตย์เดียวผมก็คิดถึงแล้ว
คิดถึงใครเอาดี
เออ
คิดถึงพี่ๆทุกคน นั่นแหละ
อ
ๆไม่จริงีอ่ะพี่ๆทุกคนอ๋อพี่ๆทุกคนก็โอเคก็ยังเชื่อได้เพราะหนึ่งในนั้นก็เป็นพี่คนนั้นที่คิดถึงก็น่าจะเป็นพี่แหละ
เปลี่ยนเน็ตก่อนเปลี่ ยนเน็ตก่อนค่อยพูดเปลี่ยนเน็ตก่อนค่อยพูด
มันกระตุกมันอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
โอ้ย
ไม่แต่คิดถึงพี่ๆจริงๆแบบทุกคนเลยอ่ะ
อืมจะร้องไห้
ซึ้งว่ะซึ้งว่ะโคตรซึ้งเลย
คือแบบผมอยากไปนั่งดูพี่เดชต่อยมวย
ตอน6 โมงเช้านะมึงต้องตื่นมาดูด้วยนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าใครอยู่ข้างหลังพี่เด็กอ่ะ เขาบอกใครอยู่ข้างหลังพี่เด็กอ่ะ
เฮ้ย
ใครไหนใครพูด
อ๋อ
เด็ก
ก็อดซิลล่าไม่ต้องพูดแล้วไม่เอาไม่เอาไม่อยากพูด
นะ กอซิล่ากอซิล่า
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อ๋อ
อย่าพูด
ไม่พูดไม่พูดอย่าพูดเลย
แยกย้ายไหม
เออแยกย้ายเถอะ
ไปเถอะ
เออ
พี่เดชพี่เดชสวัสดีครับ
โอเค บาย
มาร์ค
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มาร์คสวัสดีครับพี่มาร์คสวัสดีครับ
เจอกันเพื่อน ครับ
เจอกัน
เจอกันเพื่อนเจอกันมาเจอกัน พี่สวัสดีพี่
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีมาร์ค เฮ้ยสวัสดีพี่มาร์คบ๊ายบายครับ ไปแล้วทุกคน ไปแล้วครับสวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ Good night นะครับ Good night Good night Good night บ๊ายบาย Good night เดี๋ยวคนดูเหลือศูนย์ผมจะออกเลยนะครับ ไปดีกว่า ไปดีไหม ไปแล้ว Good night ครับ Good night.